สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Gan สิบสาม Maglev กันนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้ซื้อจากไหนครับ
ผมสั่งมาจาก Lazada ครับผมสั่งจากจีนครับผม
อ๋อโอเคครับใช้เวลารอประมาณกี่วันครับ
ประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับ
อ๋อเรามาเริ่มกันดูพื้นผิวมันเป็นนี้เป็นแบบยังไงครับ
เป็นแบบ ยู วี ยู วี coated ครับผม
อ๋อเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็เวลาโดนแสงมันจะวิบวับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วความรู้สึกของการเล่นลูกนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันคุมง่ายกว่า Gan สิบสองครับผม เพราะว่า
Pressure
เพราะว่ามันมีอืมมันมีแม่เหล็กเพิ่มมาที่ชิ้นเอครับ ก็รู้สึกว่ามันลดแรงเสียดทานแล้วก็ทำให้คุมง่ายขึ้นครับผม แต่ว่าระบบ auto lightning ของมันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยดีครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยดูดกลับครับ ไม่เหมือน Gan สิบสองครับผม
อ่ะลองลอง Gan สิบสองครับ อันนี้เป็น
นี่อันนี้อันนี้คือ Gan สิบสองนะครับ
Gan สิบสองนะครับ
มันก็ยังมีพอมีระบบดูดกลับครับ
ใช่ครับ
จะไม่ดูนะไม่ดู
ไม่ไม่ อันนี้ผมปรับเป็นแม่เหล็กต่ำไง มันเลยไม่มีเนี่ย เออ เนี่ยผมปรับแม่เหล็กต่ำนะ มันก็เลยไม่ค่อยดูดกลับ มันไม่ค่อยเลยไม่ค่อยนี่
ครับ
ประมาณนี้
ส่วนความรู้สึกแรกที่ผมจับนะครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความโค้งโค้งมนมากกว่าครับผม เพราะว่าเขาเพิ่มแม่เหล็กมาที่ชิ้นเอนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ
อ่า ลองแกะให้ดูนะครับว่าเป็นไง นี่ประมาณนี้
นี่ครับผม เขาเพิ่มแม่เหล็กมาที่ชิ้นเอนะครับผม
ลองแกะนี้ไหมอ่ะลองดูแกะสิบสองนะครับ
ได้ครับ อันนี้ให้ดูแบบเดียวๆนะครับผม นี่ครับผมส่วนแกนสิบสองมันไม่มีนะครับ
อ่ะ เห็นไหมเออ
ส่วนแกนสิบสามเนี่ย
ชัดเจน
มันเพิ่มมานะครับผมสามารถ คือมันเพิ่มมาช่วยอะไร มันเพิ่มมาก็คือลดแรงเสียดทานนะครับผมของรูบิกนะครับผมทำให้
อืม
บิดได้ smooth มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าแกนสิบสองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าถ้าที่ผมจำได้นะครับเขามีเรื่องของอ่าที่แบบคุมคุมไม่อยู่คุมลื่นเกินไปครับผม
อ่า
แล้วก็เขาก็เลยปรับเป็นแกนสิบสามมาเนี่ยเขาก็เลยเพิ่มชิ้นเอ็ดตรงกลาง เพิ่มแม่เหล็กที่ชิ้นเอ็ดนะครับผมเพื่อให้มีความความคุมง่ายครับผม
อ่าโอเคครับ
ความโค้งมนมากขึ้นครับ
โอเค แล้วใส่กลับเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ลองเพื่อนลองเล่นดูนะครับ
ผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะใส่ชิ้นเอ็ดผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่า
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
หนึ่ง สอง สามครับผมเพราะผมใส่ตรงนี้ผิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมความรู้สึก ผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างนิดนึงนะครับผมในในช่วงของการหมุนลูกนะครับ
อืมครับ
เวลาผมหมุนลูกเนี่ยอันนี้จะรู้สึกแบบฝืดๆนิดนึงนะครับผมมีอะไรด้านในนะครับผมแต่ว่าความรู้สึกมันก็โอเคมากๆแล้วนะครับ
เสียงมันจะแตกต่างกันด้วยนะ
ใช่ครับผมลองฟังเสียง
อ่าลองฟังเสียง Gan สิบสอง มันเหมือนจะมีอะไรด้านในอ่ะนะลอง Gan สิบสอง
ครับผมแต่ว่า Gan สามเนี่ยเขาจะลดมานิดนึงนะครับผม รู้สึกว่าเสียงของมันคือแบบ smooth ขึ้นนะครับผมลองฟังดูครับผม
เออเสียงโคตรนุ่มอ่ะ ลองฟังสิบสองมา เออชัดเจน
ครับผมแต่ว่าถึงว่ามันเสียงจะต่างกันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับโค้ชเล่นรูบิกอย่างผมนะครับเพราะผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากครับผม ซึ่งถ้าจะแนะนำให้ซื้อเนี่ย ผมคิดว่าถ้ามี สิบสอง อยู่แล้วเนี่ย ให้รอ สิบสี่ เลยดีกว่าครับแต่ถ้าใครที่งบถึงจริงๆ
อืม
อยากซื้อก็สามารถลองได้ครับผม
อืมได้ ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมครับ
ครับผม ครับ